สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องคลื่นนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ คลื่นนะครับก็คือปรากฏการณ์ที่แหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยแผ่กระจายพลังงานออกไปจากแหล่งกำเนิดนั้นๆ หรืออาจจะบอกว่าเป็นการสั่นของแหล่งกำเนิดและมีการถ่ายทอดไปยังตัวกลางนะครับ การเคลื่อนที่ของอนุภาคกับคลื่น อนุภาคนะครับ ตัวนำพาพลังงานออกไป เช่น การเตะบอลนะครับ แต่ถ้าเป็นคลื่นอนุภาคเนี่ยจะอยู่กับที่สั่นไปมาที่ตำแหน่งเดิม คลื่นพาพลังงานไปนะครับ ประเภทของคลื่นเราแบ่งได้โดยใช้เกณฑ์สามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือการอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่แบ่งเป็นคลื่นกล แล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นกลนะครับ อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่นคลื่นเสียงนะครับ อาจจะใช้ตัวกลางเป็นน้ำหรืออากาศ คลื่นในเส้นเชือกนะครับ ตัวกลางก็คือเชือก ต่อมาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับ ใช้การเหนี่ยวนำระหว่างสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้านะครับ เช่นคลื่นแสง คลื่นวิทยุ ต่อมานะครับ เป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นและการสั่นของตัวกลางนะครับ อันนี้เป็นเกณฑ์แบบที่สอง จะแบ่งได้เป็นคลื่นตามขวาง มีลักษณะการสั่นของอนุภาคตัวกลางนะครับ ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นที่แผ่ออกมา เช่น เชือก แม่เหล็ก อีกประเภทหนึ่งก็คือคลื่นตามยาวนะครับ เป็นลักษณะที่คลื่นนะครับ เคลื่อนที่แบบไปกลับ หรือเป็นเส้นในแนวเดียวกันนะครับ เช่น สปริง เสียง ต่อมาเกณฑ์สุดท้ายก็คือลักษณะการเกิดนะครับ แบ่งเป็นคลื่นดล แผ่ออกไปทีเดียวและไม่มีอีกนะครับ ก็คือเราแตะน้ำหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือคลื่นต่อเนื่อง แผ่ออกไปอย่างต่อเนื่อง เช่นเราแตะน้ำเป็นจังหวะนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนประกอบของคลื่นนะครับ ส่วนที่เรียกว่าสันคลื่นนะครับ เป็นส่วนที่มีการกระจัดสูงสุดนะครับ ของคลื่นเราเรียกว่าสันคลื่นนะครับ และน้อยสุดก็จะเป็นท้องคลื่นนะครับ อยู่ด้านใต้ และเส้นในแนวนอนนะครับ ของแกน x เนี่ยเราเรียกว่าเส้นแนวระดับนะครับ เมื่อวัดจากเส้นแนวระดับนะครับ ขึ้นหรือลงไปนะครับ ที่การกระจัดสูงสุดหรือต่ำสุดเนี่ยเราเรียกว่า amplitude นะครับ และระยะระหว่างสันคลื่นถึงสันคลื่นหรือท้องคลื่นถึงท้องคลื่นนะครับ เราเรียกว่าระยะทางที่คลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้หนึ่งรอบ หรือความยาวคลื่นนะครับ สัญลักษณ์ใช้เป็นแลมดา ต่อมาเป็นความถี่นะครับ หรือ f มันก็คือจำนวนรอบที่ตัวกลางสั่นครบรอบนะครับ หน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ โดยเราจำว่าความถี่น้อยนะครับ ความยาวคลื่นจะมาก ความถี่มาก ความยาวคลื่นจะน้อย ถี่น้อยยาวมาก ถี่มากยาวน้อยนะครับ ตัวอย่างนะครับ การเอาดินสอแตะน้ำบริเวณ A ไปยังบริเวณ B นะครับ มีการเกิดขึ้น เกิดขึ้น และก็มีเม็ดโฟมลอยอยู่นะครับ เราก็มีคำถามนะครับ ถ้าในเวลา ห้า วินาทีเม็ดโฟมเคลื่อนที่ขึ้นลงครบ แปด รอบพอดี จะเกิดคลื่นทั้งหมดกี่ลูกคลื่น ตอบนะครับแปดลูกคลื่นนะครับการที่คลื่นนะครับเคลื่อนที่ขึ้นและลงนะครับ หนึ่งรอบก็คือหนึ่งลูกคลื่นอันนี้เขาบอกว่าแปดรอบนะครับก็เป็นแปดลูกคลื่นครับ ต่อมานะครับกราฟความสัมพันธ์ระหว่างระยะในแนวดิ่งกับระยะในแนวระดับนะครับ ของคลื่นคลื่นหนึ่งคำถามนะครับสันคลื่นและท้องคลื่นอยู่ตำแหน่งใดบ้างสันคลื่นนะครับก็คือบริเวณที่มีการกระจายสูงสุดของคลื่นนะครับก็จะเป็น เอ อี ไอ เอ็ม นะครับและท้องคลื่นมีน้อยสุดก็จะเป็น ซี จี เค นะครับ ต่อมาคลื่นที่เกิดขึ้นมีแอมพลิจูดและความยาวคลื่นเท่าไหร่นะครับแอมพลิจูดวัดจากระยะในแนวระดับนะครับขึ้นไปก็ได้เป็นสองเซนติเมตรนะครับส่วนความยาวคลื่นนะครับ ก็คือคลื่นเคลื่อนที่ได้หนึ่งรอบมันเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่ เราก็วัดเลยอาจจะเป็นจากสันถึงสันหรือท้องถึงท้องหรือจากจุดเริ่มต้นนะครับมา ขึ้นลงแล้วก็มาที่แนวระดับเหมือนเดิมก็ได้เป็นความยาวคลื่นเท่ากับหกเซนติเมตรครับ การวัดนะครับกรณีที่เราวัดจากสันคลื่นไปสันคลื่นก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับนำมาลบกันก็จะได้เป็นหกเซนติเมตรครับ ท้องคลื่นก็เหมือนกันนะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือที่บอกว่าวัดจากจุดเริ่มต้นนะครับในแนวระดับขึ้นไปเป็นสันลงมาเป็นท้องแล้วก็กลับมาแนวระดับนะครับอันนี้ก็จะวัดได้เป็นความยาวคลื่นเหมือนกันนะครับที่หกเซน แบบฝึกหัดนะครับข้อที่หนึ่งคลื่นใดไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ข้อหนึ่งคลื่นน้ำข้อสองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าข้อสามคลื่นในเส้นเชือกข้อสี่คลื่นสปริง ตอบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ข้อสองคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ขณะคลื่นเคลื่อนที่จะมีลักษณะอย่างไรข้อหนึ่งพลังงานและอนุภาคตัวกลางเนี่ยเคลื่อนที่พร้อมกันในแนวเดียวกันข้อสองพลังงานและอนุภาคเคลื่อนที่พร้อมกันแต่อนุภาคสั่นกลับไปกลับมาข้อสามอนุภาคเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับพลังงานจึงเคลื่อนที่ไป หรือข้อสี่พลังงานเคลื่อนที่ไปอนุภาคจึงเคลื่อนที่กลับไปมานะครับ ตอบข้อสองนะครับพลังงานและอนุภาคเคลื่อนที่พร้อมกันแต่อนุภาคสั่นกลับไปกลับมาครับ ข้อที่สามนะครับจากข้อความต่อไปนี้กอไก่คลื่นตามยาวเนี่ยทิศทางการสั่นของอนุภาคตัวกลางจะอยู่แนวเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ข้อสอง ขอขอไข่นะครับคลื่นตามขวางทิศการสั่นของอนุภาคตัวกลางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นคอควายคลื่นตามขวางนะครับและคลื่นตามยาวจะมีสันคลื่นและท้องคลื่นเท่ากันหรืององูพลังงานที่ถ่ายโอนไปกับตัวกลางจะมีอัตราเร็วคงตัวข้อใดถูกต้องครับ ตอบข้อสามนะครับกขและค และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ สี่ จากรูปแอมพลิจูดและความยาวคลื่นมีค่าเท่าใดแอมพลิจูดนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ วัดจากแนวระดับนะครับ หรือศูนย์เนี่ยขึ้นไป บริเวณที่มีการกระจัดสูงสุดนะครับ ก็คือ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ และทีนี้มันมีความยาวคลื่นเท่าใด แล้วก็วัดจากแนวระดับนะครับ ขึ้นไปสันลงมาท้อง แล้วก็กลับมาแนวระดับนะครับ ก็ได้เป็น สี่ เซนติเมตรนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องคลื่นก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ